我给妈妈一件礼物。生词，生词。
同学们跟老师读อ่านตาม老师นะคะ给给礼物礼物树树鲜花鲜花问题问题告诉告诉秘密秘密姑姑姑姑事情事情风风信信您您
句子，句子。
同学们跟老师读อ่านตาม老师นะคะ。
同学们跟老师读อ่านตาม老师นะคะ爸爸给妈妈一件礼物。爸爸给妈妈一件礼物。我们给老师一束鲜花。我们给老师一束鲜花。我问老师一个问题。我问老师一个问题。他问我今天星期几？他问我今天星期几？他告诉我一个秘密。他告诉我一个秘密。姑姑告诉我一件事情。
姑姑告诉我一件事情。
课。
同学们跟老师读อ่านตาม老师นะคะ今天有中文课。今天有中文课。老师教同学们三个汉字。老师教同学们三个汉字。晚上，小明给妈妈一封信。晚上，小明给妈妈一封信。他对妈妈说。他对妈妈说：“妈妈，这是我给您的礼物。妈妈，这是我给您的礼物。”
信上有三个汉字。我爱你。信上有三个汉字。我爱你。ก็同学们好นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ练习册นะคะ练习册แบบฝึกหัดกันหน้าที่สี่สิบนะคะ打开四十页นะคะ เปิดหนังสือเปิดแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่สี่สิบนะคะหน้าที่สี่สิบ打开练习册翻到四十页นะคะ เปิดแบบฝึกหัด แล้วก็เปิดไปที่หน้าสี่สิบนะคะอ่าเรามาดูนะคะ หน้าที่สี่สิบนะคะ ข้อแรกนะคะ听一听想一想下面哪个是对的听一听想一想下面哪个是对的นะคะ เหมือนเดิมเลย听一听คือฟัง想一想คือคิด ลองฟังสิ ลองคิดสิ下面นะคะ下面แปลว่าด้านล่าง哪个是对的对的อันไหนนะคะ เป็นข้อที่ถูก อันไหนนะคะ เป็นข้อที่ถูกนะคะอ่ะมันเป็นการฟังนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ第一题ข้อแรกนะคะ A 面条นะคะก๋วยเตี๋ยว A 面条ก๋วยเตี๋ยวนะคะ B 包子ซาลาเปา包子นะคะซาลาเปา C 面包ขนมปัง C 面包ขนมปัง ดูซิว่าเราสื่อจะพูดถึงอะไรนะคะ ตั้งใจฟังให้ดีๆนะอ่ะ第一题นะคะ姐姐给我姐姐给我一个面包姐姐给我一个面包อ่ะถามว่า姐姐给我什么什么แปลว่าอะไรนะคะ姐姐给我什么姐姐给我什么นะคะ再来一遍เนาะอ่ะ A 面条ก๋วยเตี๋ยว B 包子ซาลาเปา C 面包ขนมปังคำถามนะคะไม่ใช่คำถามคำพูดนะคะ姐姐给我一个面包ถามว่า姐姐给我什么ถามว่า姐姐给我什么第二题นะคะข้อที่สองนะข้อที่สอง A 今天几月几日วันนี้วันอะไรเดือนอะไร B 今天星期几วันนี้วันอะไร C 现在几点ตอนนี้กี่โมงอ่าเรามาดูคำถามนะคะ哥哥问我哥哥问我今天星期几哥哥问我今天星期几คำถามถามว่า哥哥问我什么什么คืออะไรนะ哥哥问我什么อ่าอีกรอบหนึ่งนะคะ哥哥问我今天星期几คำถามถามว่า哥哥问我什么ไปแล้วนะคะ第三题第三题 A 一个秘密ความลับหนึ่งอย่าง B 一件事情เรื่องราวหนึ่งเรื่อง C 一个问题ปัญหาคำถามหนึ่งข้อนะคะมาแล้วนะฟังโจทย์ดีๆนะคะ弟弟告诉我一个秘密弟弟告诉我一个秘密คำถามถามว่า弟弟告诉我什么弟弟告诉我什么อีกรอบหนึ่งนะคะ弟弟告诉我一个秘密ถามว่า弟弟告诉我什么โอเคนะลูกง่ายมากเลยง่ายมากๆเลยนะคะสามข้อนี้นะเราซื้ออ่านให้ก่อนด้วยนะคะดังนั้นต้องได้แล้วเนอะอ่ะเรามาดูนะคะที่เออก็ผู้เฟินนะคะข้อที่สองนะคะข้อที่สองใหญ่看图写汉字看图写汉字นะคะก็คือดูรูปภาพ เขียนอักษรจีน ดูรูปภาพเขียนอักษรจีนนะคะ ดูรูปภาพเขียนอักษรจีนนะแรกนะคะไปดูอะไรหนูก็ดู ถ้าหนูดูไม่ออกหนูดูพินอินก็ได้ว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วหนูก็เขียนภาษาจีนลงไปนะคะ เขียนอักษรจีนนะคะ ลงไปเขียนสวยงามนะคะ ให้ตรงกับช่องนะลูก ให้ตรงกับช่องนะคะ มีสามข้อด้วยกันง่ายๆนะลูก ขอความสวยงามตัวพอดี ไม่ใหญ่เกินไปและไม่เล็กเกินไป ด้วยลายมือสวยงาม เพราะว่าภาษาจีนแค่ ห้าตัวเองห้าตัวนะคะหลี่อู้เนี้ยหลี่อู้ก็สองตัวและเซียนฮวยอีกสองตัว สิ้นอีกตัวหนึ่งรวมทั้งหมดห้าตัวนะ ดังนั้นลายมือต้องสวยงามนะคะ อ่ะเรามาดู ที่ซันต้าถีนะคะข้อสามใหญ่นะ ตูตวนเหวิน根据拼音写汉字读短文根据拼音写汉字读读แปลว่าอะไรคะอ่าน短文นะคะแปลว่าบทความสั้นๆนี้ อ่านบทความสั้นๆนี้นะคะ根据拼音เนี่ยดูพินอินเสียฮั่นจื้อนะคะเขียนอักษรจีน ดูพินอินเนี่ย เขียนอักษรจีนนะคะซึ่งคำศัพท์ทั้งหมดเนี่ยนะคะ เรากำลังเรียนบทที่เจ็ดดังนั้นคำศัพท์พวกนี้คือคำศัพท์บทที่เจ็ดทั้งหมดนะคะบทที่เจ็ดทั้งหมดไม่มีบทอื่นนะคะ เราซื้ออ่านให้ฟังก่อนนะคะ昨天是妈妈的生日，爸爸给妈妈一件礼物，还有一封信。我问爸爸是什么，他说秘密，他没告诉我。ซื้ออ่านไปแล้วรอบนึงนะคะเดี๋ยวเราซื้อแปลให้ฟัง昨天是妈妈的生日นะคะ昨天แปลว่าอะไร เมื่อวานนี้是คือ妈妈的生日生日生日วันเกิดวันเกิดของใครคะ คุณแม่เมื่อวานนี้นะคะเป็นวันเกิดของคุณแม่ป้าป่าเกยมามาอีเจียนหลี่อู้ทำไมคะ คุณพ่อให้หลี่อู้ของขวัญคุณแม่ กี่ชิ้นหนึ่งชิ้น ป้าป่าเกยมามาอีเจียนหลี่อู้คุณพ่อให้ของขวัญคุณแม่หนึ่งชิ้นหายโยและยังมี หายโยและยังมี อี้เฟิงซินจดหมายกี่ฉบับ หนึ่งฉบับหายโยอี้เฟิงซิน หายแปลว่าและยังนะคะโยแปลว่ามีและยังมีจดหมายหนึ่งฉบับ วอ ฉัน เวินป้าปะถามคุณพ่อฉันถามคุณพ่อ ซื่อเสินเมอมันคืออะไร คืออะไรอันนี้มันคืออะไรนะคะ ทาซัวเขาเขาผู้ชายนะคะพูดถึงคุณพ่อนะอันนี้ของผู้ชายคือคุณพ่อนะคะ ทาซัวเขาพูดว่า มี่มีความลับเป็นความลับนะ ทาเหมยเก้าสู้หัวทาเขาผู้ชายก็พูดถึงคุณพ่ออยู่เหมือนเดิมนะคะ เขา เหมยแปลว่าไม่นะคะเก้าสู้ไม่ได้บอกฉันเก้าสู้แปลว่าบอกนะ เก้าสู้แปลว่าบอกหัวแปลว่าฉันนะคะเขาไม่ได้บอกฉัน โอ้ฉันก็เลยไม่รู้เลยนะอ่ะตอนนี้นะคะให้นักเรียนลองเขียนด้วยตัวเองเกย เจียน เฟิง เวิน มี่ เก้านะคะอลองเขียนด้วยตัวเองก่อนเนาะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะลูกแค่เขียนเสร็จแล้วก็ส่งใน Classroom นะคะ เชิญเหมือนเจ๊เจียน